คำเตือน คลิปวิดีโอหรือเนื้อหาภายในเกมอาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพและหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมหรือเอาไปเป็นเยี่ยงอย่าง ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ถ้าหากอ่านถึงตรงนี้แล้วและอายุถึงแล้ว อย่าลืมนั่งให้ห่างจากจอและเปิดไฟให้สว่างในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โย่สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสดใสทุกคนนะครับพบกับผม BSP เราอยู่เกม Marvel Guardians of the Galaxy The Telltale Series นะครับกลับมากับตอนที่ สาม นะครับใน episode หนึ่งก็หลังจากที่ปีเตอร์และกาโมราบินตามลูกน้องของฮารามมาที่ดายานของครีนะครับ เพื่อมาตามหา relic ซึ่งมันคือไอ The Eternity Force นะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้ เราจะไปดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเอาไปเราไปดูกันเลยดีกว่าอ่ะถาม Rocket กันว่าซ่อมยานเสร็จยังนะครับ
Rocket,
Rocket
how are the engines looking?
Not great, Pete.
เครื่องยนต์เป็นไง
The old girl's seen better days.
ไม่ดีเลยพีท
Hey, Groot, don't stick your roots in that.
ไอ้กรุด โอเค เหมือนจะยังใช้การไม่ได้นะครับยาน
Hey, Drax.
เฮ้ย Drax
Peter, is the slaughter glorious over there?
ปีเตอร์
Spare no gruesome detail.
I haven't run into anyone yet.
Oh, good. I am less envious now.
อ่า Drax เขาถามตามภาษาเขานะครับว่าเขาได้ฆ่าเราได้ฆ่าใครไปหรือเปล่านะครับ ก็ยังนะครับ มันกดวิ่งไงวะเนี่ย
That's weird.
What is it?
พิลึกแฮะ
My scanner isn't picking up
สแกนเนอร์ฉันจับอะไรไม่ได้เลย
anything. It's like nobody has been through here in a long time.
เหมือน ไม่มีใครผ่านมาทางนี้แล้วนะเนี่ย ไอ้นี่คืออะไร คอมพิวเตอร์
Huh?
ฮะ
What the hell?
อะไรวะเนี่ย
Those are pictures of...
รูปนี้มัน
Whoa.
ว้าว
This is more tomb than warship.
เป็นมากกว่ายานรบอีกเนี่ย เอ่อ
And we're sure they're actually
และแน่ใจนะว่าพวกนี้
really dead, right?
ตายกันหมด แล้วนะฮะ
The Kree are a technologically advanced species, but science cannot defeat death.
พวกครีมี วิทยาการที่ล้ำหน้า พวกนี้ไม่ตายแน่นอน อืม เหมือนจะเป็นกระสวยป่ะประมาณนั้นป่ะ
Those glyphs are Kree, but I can't make out what it says.
พวกนั้นมันของครีแต่ฉันไม่เข้าเอ่อข้าไม่ เข้าใจมันแปลว่าอะไร
I can.
งั้นก็
Much better.
ดีขึ้นเยอะฮะ เอ่อ cryopod status นะครับ ก็คือไอ pod ก็คือไอที่ใส่พวกนี้นะครับ แล้วก็ crew manifest อันนี้ผมไม่รู้ area map อ่ะ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน
one hundred percent of stasis pods online.
อ่ะ ออนไลน์หมดนะครับ พวกนี้ โอเค เราไปที่ crew manifest นะครับ
Ship performing at six percent crew efficiency.
That
นั่น
Is a lot of dead folks.
คนตายเยอะเลยนะเนี่ย แล้วก็อ่ะ area map
The bridge.
สะพานยาน
Hala's gotta be there.
ฮาลาไปนั้นแน่
Which means that's where the relic is.
นั่นก็หมายความ ว่าสิ่งนั้นอยู่ที่
Hala would be expecting a direct attack.
เธอแน่นอน
We need to find a way in there without being seen.
เราต้องเข้าไปโดยที่ไม่ให้จับได้ โอเค งั้นก็ reset เอ่อ energy grid ได้ไหม
Power diverted to access way. thirty-six stasis pods now offline. Equilibrium terminated.
Uh,
อ่า
whoa.
โว้ว
My bad.
ผิดเองอะ
They can't get any deader, I guess.
โอเค งั้น ไปได้ไหม มันให้แค่ listen เหรอ
There will be guards beyond the main door. We have to find another way in.
มีการ์ดเดินอยู่ข้างหน้าประตูนั่น
We can't risk anyone alerting Hala.
เราจะทำให้ฮาร่าเอิกกระเลิกไม่ได้ โอเค งั้น เฮ้ย
Hey,
เฮ้ย
Gamora.
กาโมรา
I'm game if you are.
Perfect.
เยี่ยมเลย โอเค เราเจอบันไดนะ ไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน เอ๊ะ แต่ pod มันไม่ลงตรงนี้เหรอ หรือว่ามันลงตรงนี้แต่แค่มีบันได เอ๊ะ มันก็มัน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 ไม่ติด pod เหรอ
Lead the way.
นำไปเลย
Keep moving and stay quiet.
ค่อยๆ และ เงียบๆ
You're the one who's talking.
เจ้านั่นแหละเป็นคน พูด
What did I just say?
ได้ยินไหมเนี่ยว่าพูดอะไรเนี่ย
Someone has deactivated the stasis pods.
เหมือนมีคนเริ่มระบบใหม่ นะ
Arm your weapons.
เตรียมอาวุธให้ พร้อม
We must find them.
แล้วต้องตามหา พวกมัน
They cannot be far.
มันอยู่ไม่ไกลหรอก
Keep moving!
เดินต่อไป
Did you hear that?
ได้ยินปะ
Move! At the end of the corridor. Be swift!
โคตรดัง ดังมากด้วย หมายถึงเกมอะดังมากด้วย
Peter.
ปีเตอร์ ไม่ได้ยินเหรอ อ๋อ
Do not worry, sweet one.
ไม่ต้องห่วง
You shall be back by my side soon.
เจ้าจะกลับมาหาข้าในไม่ ช้า
Once we return home,
เมื่อเรากลับบ้าน
the process can begin.
มันจะเริ่มอะไรบางอย่างนะ
Few survive an encounter with me and return for more. Peter Quill.
It's pronounced Star-Lord.
ฉันชื่อ Star-Lord เว้ย
One more step and she dies.
ก้าวอีกก้าว เดียวนางตายแน่
It will be easy to remove her head. Do not test me.
Wait, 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 wait!
เอ้ยเดี๋ยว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 
Don't hurt her!
อย่าทำอะไรเธอ
Very well.
ฮะ
I cannot lose my son again.
ข้าจะเสียลูกชายไปไม่ได้อีกครั้ง
You will not take him from me.
เจ้ามันเอามาจากข้า ไม่ได้พูดอะไรวะเนี่ย
I have been searching for so long. No one will stand in my way.
นี่ดีกว่า
I lost someone too.
ผมก็เสียใครบางคนไป
Someone I loved.
บางคนที่ผมรักด้วย
I am sorry.
ข้าเสียใจด้วย
But this is much larger than a single life.
แต่นี่มันมากกว่าแค่ชีวิตเดียว
Thanos eradicated my people,
ธานอ ส สังหารคนของข้า
destroyed my planet.
ทำลายดาวของข้า
Now that you have killed him,
แต่ตอนนี้เจ้าฆ่ามันไปแล้ว
the Eternity Forge will be our salvation.
The Eternity Force ก็เป็นของพวกเราแล้ว
You have no idea what this means to
เจ้าไม่รู้ว่านี่มันมีความหมายกับข้าแค่ไหน
to the Kree.
แด่พวกครี
Our rightful place in the stars
นี่ดีกว่า
shall be restored.
I know what it's capable of.
ผมรู้นะมันทำอะไรได้
It let me relive a memory with my mom.
มันทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวของแม่
It can do so much more than that.
มันทำได้มากกว่านั้นอีก
You really do not know how this works,
เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งนี้มัน ทำอะไรได้ใช่ไหม
do you? You said you lost your mother.
เจ้าบอกเอง ว่าเสียแม่ไป
Would you kill someone to bring her back?
เจ้าจะฆ่าใครเพื่อนำนางกลับมาไหม ไม่อะ
No.
ไม่
I'd never do that.
ผม ไม่มีวันทำอย่างนั้นแน่
I thought as you once did. Until everything was taken from me. Billions of Kree have died.
ชาวครีนับล้าน
Bringing them all back will require many sacrifices.
ตาย อืม
I will not rest until we have conquered every star system in the galaxy.
แล้วยึดดาวด้วย
Starting with you.
ปีเตอร์
No!
ไม่นะ เออฮะ อืมฮาร่าบอกว่าจะเอาไอ้สิ่งเนี้ยไปชุบชีวิตพวกเอ่อชาวครีที่ได้ตายไปนับล้านนะมันแทนกันได้ใช่ไหมผมจำไม่ได้แล้วว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง
Guess I gotta save your ass once again, Quill.
เดาว่าข้าช่วยเจ้าแล้วนะควิล เฮ้ย นี่ไง
Peter!
ปีเตอร์
Peter, I'm here.
ปีเตอร์ข้ามาแล้ว
Oh no.
โอ้ไม่นะ อ่านี่เดี๋ยวอุ้ยซึ้งเดียว
Thank you.
ขอบคุณ
Gamora, I, uh,
กาโมรา ฉัน
I'm glad I brought you along.
ฉัน
It's my fault.
ความผิดข้าเอง
I should have seen her attack coming.
ข้าควรเห็นว่านางจะทำอะไรเจ้า
Rocket! We gotta go.
ร็อกเก็ต เราต้องไปแล้ว
Hala's ship is coming after us.
ยานของฮาร่าจะมาแล้ว
I don't know if we can outrun her.
We have to try.
เราต้องลองแล้ว
Stay with me, Peter.
อยู่กับข้านะปีเตอร์
Oh, does P D Q have a boo-boo?
เฮ้ยพีทโดนอะไร ปะ
Tell that wuss to walk it off.
บอกทีว่า
Oh, no.
โอ้ไม่นะ
I am Groot?
I don't know, buddy.
เออข้าก็ ไม่รู้ พวก
I hope so.
ข้าก็หวังว่างั้น เฮ้ย
Hey, guys.
เฮ้ยพวก
This is your fault, Green Witch.
นี่เป็นความผิด เจ้านางมารตัวเขียว
You allowed him to die.
เจ้าปล่อยให้เขาตาย
As if you could have done any better. Either of you.
Yeah, go on.
ใช่เอาเลย
Blame the guy who rescued
ข้าช่วยควิลไว้นะ ปีเตอร์ตอนนี้ก็น่าจะโคม่านะครับ โดนแทงเอา
Peter.
ปีเตอร์
Peter, no.
ปีเตอร์ไม่นะ
I'll give you some time to say goodbye.
พ่อจะให้เวลาลูกอีกสักพักนะ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นบาทหลวงนะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อันนี้ผมคิดว่าน่าเป็นตอนที่แม่ปีเตอร์เขาจากไปแล้วนะครับ
You know, your mama'd smack you upside the head she saw you moping over her like this.
รู้เลยไหม โอ้โหเล่นสับซะยากเลย
Quills ain't no little babies.
The hell do you know, mister?
คุณคุณรู้ได้ยัง ไงอ่ะ
You don't know my mom, and you don't know me.
คุณ ไม่รู้จักแม่ผมซะหน่อยอ่ะและคุณก็ไม่รู้จัก ผมด้วย
I know a lot more than you think.
ข้ารู้จักเจ้ามาสักพักแล้วล่ะ
You better pull it together, boy, 'cause I'm the closest thing you got to family right now.
เพราะว่าตอนนี้ข้าเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเจ้าไง
Now let's get.
งั้น ไปกันเถอะ
I don't want to be on this planet any longer than I have to.
คุณ
Who are you?
คุณคุณเป็น ใครอ่ะ
The name's Yondu Udonta,
ข้าชื่อยูยอนดูอูดันตา
Centaurian,
เซนจูเรียนเป็นหัวหน้าของราเวนเจอร์ส
leader of the Ravagers. Keeper. Your ma
แม่เจ้าเอ
roped me into taking care of you if something ever happened.
อ บอกให้ ข้าดูแลเจ้าหลังจากนี้ด้วยนะ
Something happened. Now, you can come with me easy,
มา จะมากับข้า ดีๆหรือว่าจะมาแบบเจ็บตัว
or am I gonna have a fight on my hands?
ล่ะ
Won't do you much good. You're a bony little scrap of nothing. I can take you without needing to lift a finger.
นี่ดีกว่า
And why should I trust you?
แล้วทำไมผมต้อง เชื่อคุณด้วย
'Cause my word is my bond, boy.
เพราะว่าคำข้ามันคือคำขาด
What I say,
ไงหนู
I do. There's nothing in between.
แสบคอไม่น่าทำเล่นเลย
So what's it gonna be?
ก็ต้องไปนะเพราะว่าปีเตอร์ไม่เหลือใครแล้วนะครับ
All right.
โอเคฮะ
I'm ready to get out of here.
งั้นผมก็พร้อมแล้ว
I trust you.
ผมเชื่อคุณก็ได้
That a boy.
นั่นแหละไอ้หนู
Come on.
มา
Let me show you your new home.
ข้าจะโชว์บ้านใหม่ให้เจ้าดู
What?
ฮะเอาเดินไม่ได้อืมจะมีอะไรในโรงไหมนะ
Don't worry, my little Star-Lord.
ไม่ต้องห่วง สตาร์ลอร์ดน้อยของแม่
I'm here to help you.
แม่อยู่ที่นี่เพื่อช่วยลูกนะ
It'll be all right.
Am I
นี่ผม
dead?
ตายแล้วเหรอ
You are.
ใช่แล้ว
You have nothing to fear.
ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว
Mom?
แม่ฮะ
Come find me, Peter.
ตามหาข้าปีเตอร์
Be waiting for you.
ข้ากำลังรอเจ้าอยู่ โอ้
Holy shit.
อะไรวะเนี่ย อ่ะ จบไปแล้วกับ episode หนึ่งนะครับ อ่ะ เนี่ย อันนี้จะเป็นตัวผลลัพธ์ที่เราสามารถดูได้นะว่าเราสามารถทำอะไรไปได้แล้ว อย่างผมเนี้ย ผมก็บอกว่า อ่า ผมกับ Drax เนี่ย บอก Drax ว่าเขาเนี่ยนะครับ เรียนรู้จากการที่ การได้แก้แค้นนะครับ เรียนแบบ ไม่ใช่เรียนรู้ที่เขาเรียกอะไรนะ อ่า ยอมรับกับมันนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นอะไรเอ่ย กาโมรา sister นะครับ บอกว่า ผมบอกให้กาโมราเนี่ยพยายามติดต่อกับเนบูล่าไว้นะครับ เห็นไหม คนส่วน อันนี้คือคนส่วนใหญ่นะ สีเขียวอะ ส่วนน้อยจะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ Dead Body นะครับ คนส่วนใหญ่เขาจะเลือกไปให้ Nova Corps เอ่อ ไปให้ Collector นะครับ คนส่วนน้อยนะ คนส่วนใหญ่จะให้ Nova Corps นะครับ อืม Promise นะครับ ก็คือคำสัญญาที่ให้ไว้กับแม่นะครับ เรื่องที่ว่าเราจะไม่ต่อยตีกับพวกบูลลี่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ Pursuing the Enemy นะครับ คนส่วนใหญ่จะเลือกกาโมรามากับปีเตอร์มากกว่า เอ่อ Drax นะครับ อ่า อันนี้เป็นผลลัพธ์ทั้งหมดนะครับ
<clears throat>
<coughs>
This thing recording?
ไอ้นี่อัดหรือยังเนี่ย
Okay, so, yeah.
โอเค แล้วใช่
I thought once Thanos was kaput, we'd have to change our name.
ฉันชื่อกับธา นอส
Heroes of the Galaxy.
ฮีโร่แห่งกาแล็กซี่
Partiers of the Galaxy.
เอ่อนักปาร์ตี้แห่งกาแล็กซี่อะมั้ง
Yeah, but the thing about this place, it never stays guarded for long. As soon as Hala found out we had the Eternity Forge,
ฮาร่ารู้ว่าเรามี
we shot up to Numero Uno on her murder list.
เอ่อ Eternity Force
Yes, dying hurt. A lot. What kind of question is that?
เฮ้ยนี่คำถามอะไรเนี่ยฮะ
Mm, I am Groot.
Yeah, you know what, buddy? Why don't I field these questions?
เดี๋ยวข้าตอบคำถามเองเพื่อน
Since we're putting this on record, it was a brilliant idea to pawn off Thanos. But I ain't thrilled those idiots at the Nova Corps ended up with him. You see units pouring out of my ears? 'Cause I don't!
Peter ain't a bad kid.
ปีเตอร์มัน ไม่ใช่เด็กเด็กไม่ดีนะ
Bit of a whiny pushover on his best days. Soon as he showed up at my hideout, I could tell he got himself in some kind of trouble.
The Kree ain't folks you want to mess with.
พวกกรีอย่าไปยุ่งกับมันเลย
I thought my reunion with Nebula would go over better.
อันนี้เป็นเหมือนเป็น
That she'd understand I was trying to mend things between us.
อัดแบบพิเศษ ปะแบบ อัด เล่นๆปะ ประมาณนั้น
I was wrong. Once she found out what the Eternity Forge could do, everything it could do, there was no stopping her.
I'm gonna use an Earth analogy here, so just bear with me. The Guardians,
พวก Guardians
we're like the Beatles.
เรามันก็สี่ เต่าทอง
I'm John, Gamora is Paul, Rocket is Ringo, Drax is George, and Groot, well,
ผม จอห์นกาโมราคือ พอร็อกเก็ตคือริง โก้แดกคือจอร์จแล้วก็กรูด เอ่อ
well, Groot is just Groot.
กรูดก็คือกรูดนั่นแหละ
It's, it's,
เข้าใจไหม
it's not a perfect analogy, all right?
มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบเข้าใจปะ
<laughs> We yell, sure. We fight,
เรา สู้กัน
but damn do we make beautiful music.
แล้วก็มี เพลงจะเจ๋งด้วย
I just hope I can keep the band together, or this galaxy doesn't stand a chance.
เป็นเหมือนสัมภาษณ์แบบหลังจบทุก อี พี ป่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อ อี พี หน้ากับเอ่อ อี พี เอ่อเอ่อพูดอะไร episode ที่สองนะครับ กับเอ่อชื่อ episode ว่า Under Pressure นะครับ คงจะเป็นเรื่องราวของ Rocket และก็ Groot นะครับ หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ดิ เป็นเรื่องราวของ Rocket นะ เพราะว่า Groot อยู่ episode ห้าใช่ไหม ใช่ อ่าเนี่ย Race to answer some difficult question นะครับ Rocket อืม นี่ครับ Darkest Memory ผมคิดว่าน่าจะเป็นอดีตของ Rocket ด้วยนะครับ เห็นไหม โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาต่อกับเอ่อ episode สองในตอนหน้านะ ว่าจะเป็นไงก็เอ่อขอบคุณสำหรับการรับชมใน episode หนึ่งทั้งสอง สามตอนด้วยนะครับ ถ้าชอบเป็นไงก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็ใจดีกด donate ไปเข้าโก้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงกันนะครับ ว่ามันจะสนุกไหมใน Guardians โอ เอส ที นะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมไปดูหนังในโรงด้วยล่ะ จะออกโรงแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อย่าลืมไปดูด้วยกัน บ๊ายบาย